นี่ว่าเสียวไปไปอร่อยนะ อ้วนเนี่ยอ้วน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ตัวใหญ่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวน้อยห้าพันห้าว่าซั่นนะ ตัวแม่ทั้งคู่นะครับ งวดราคาหมื่นหนึ่ง ว่ามีคนให้เก้าพันแล้วนะครับเพิ่นว่าท่านขาย ตัวน้อยตัวน้อยเพิ่นให้ห้าพันแล้ว ติดโบสนะครับ ติดโบสแข้งขาดี อายุก็สิน่าจะปีกว่าๆแล้วล่ะ ราคาเบาๆยังมีให้เห็นนะครับใน <laughs> ในตลาดนี่ ห้าพัน แต่ซื้อไปใส่หญ้าไว้เยอะได้ห้าพัน ห้าพันถ้วน
เขาไก่ร้อนแล้วก็ได้กันนะ ไอ้ที่เคยถือว่าบ่ได้ เที่ยวเขาคือพี่เป็นเนื้อได้อยู่
มีร้อย
เขาเห็นแปดสิบกว่า
สามสิบ ร้อยยี่สิบบวกอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องตัวน้อยก็สิประมาณร้อยยี่สิบบวก
สิบเก้าสองร้อย หมื่นสองพัน
หมื่นสองพันสองร้อยได้กันยี่หลีนะครับสองร้อยนี่ นี่งัว งัวเหนือนะ ผมว่าที่จบกันในสนามนี่แหละจุดนี้ ครับผมรถก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ไว้ตัด ได้กันไปอ่ะ อ่าผมขอเบอร์โทรไว้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องนะ อ่ะผมขอเบอร์โทรไว้ถ่ายพี่น้อง
แปดสาม ห้าศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเก้าศูนย์
ครับผม
ครับ
ห้อยหยัง
ห้อยดาวน้องหยา
ครับผมขอบคุณอาดาวน้องหยานะครับ
ผม
ถ้าบ่ปิดในสนามนะครับพ่อแม่พี่น้องผมว่าราคานี่บ่เหลือแต่ เดี๋ยวผมจะฝ่าวลงคลิปแล้วฝ่าวโทษนะครับ